ต้นสำมะงาใบด่างครับผม นี่ครับ อันนี้คือสำมะงาใบด่างครับ นี่ครับผมมาปลูกอยู่ใกล้ กับ เฟื่องฟ้าใบด่างครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ อันนี้คือสีดั้งสีดั้งเดิมครับ จะด่างแบบนี้ จะเหลืองๆครับ นี่ครับ เมื่อมาอยู่ใกล้เฟื่องฟ้า จะออกขาวทันทีครับ ด่างขาวทันที ครับ มาชม ตัวใบกันครับ ที่ผมเด็ดมานะครับ อันนี้คือ ใบด่างเดิมๆของสำมะงาครับ นี่ครับ จะเหลืองเขียว นี่ครับ ตรงกลางนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางนี่ก็คือสำมะงานะครับ จะด่างคล้ายๆลายหินอ่อน ตรงเลี่ยๆนี่คือจะเป็นโทนขาว ซึ่งติดโทนขาวของเฟื่องฟ้าใบด่างนะครับ นี่ครับ นี่คือเฟื่องฟ้าใบด่าง นี่ครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ